หลังสามเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่ม battle ครับ คู่นี้ได้ดูกันในฟรีทีวีเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ในหลายทีมนิยมวางเสียตัวจริงเนี่ยระบบหลอกเอาถึงเส้นหลังบดินจี้แล้วผ่านมาโอ้โหเกือบไปแล้วครับ1-1 ตรงนี้เอาไม่อยู่แล้วธีรศักดิ์เนี่ยเกือบจะเข้า mark ทันด้วยครับ สุพนันเห็นขวาสุด วางไปไม่ถึงครับเกียรติศักดิ์เข้ากลางมาปฐมชัย เหลงโหลกตีต้องปัดครับโอ้โหวันนี้เคยยิงไกลมาแล้วด้วยนะครับปฐมชัยลูกสนามแบบนี้ครับ
กะลักไก่เลยครับโอ้บริเวณครึ่งสนามพอดีครับเห็นสมพรออกมาไกลจากเส้นประตูหน่อยนึงเนี่ยโอ้ทิศทางน้ำหนักเนี่ยเกือบจะเป็นประตูเลยครับ โอ้ยิงมาบอลโรยๆครับยังถอยกลับมาทันครับโอ้สมพรปฏิกิริยายังยอดเยี่ยมอยู่ โดยทางจักรพันธ์6 แอสซิสต์ไปแล้วครับจักรพันธ์ในลีกฤดูกาลนี้
ชาวอันเปิดเข้าไปเสาไกลโอ้โหตรงนี้เติมขึ้นมา คนหมุนน่าจะเป็นแดนเลนะครับสนนเคลียร์ไม่ดีโจทานตั้งศีรษะมงหนุนกลับเข้าไป ไกลบอลเก็บตกของการท่าเรือครับวรชิตออกขวามาปฐมพลเกี่ยวดีต่อสุพนันเปิดมาให้เป็นตั้นสะบัดตรงนี้ก็ไม่ได้หนีตัวของทางกำพลเท่าไหร่ครับ ตัดมาตรงนี้บอลเข้าทางสุพนันตอกส้นที่ตรงนี้เล่นยากไปหน่อยไปขวางการเล่นของทางธีรศักดิ์ยังได้ต่อธีรศักดิ์ล็อกธีรศักดิ์ซ้ายไม่ได้แล้วทำชิงมาธีรศักดิ์เอี้ยวเข้าขวายังติดเซฟครับอีกทีหนึ่งมงเสยมาเอาไปเข้าทางบดินทร์ไหลมาขวาของบอลอาทิตย์โอ้โหก็ยัง ติดเซฟของทางกำพลครับลูกนี้เน่งๆ2จังหวะซ้อนๆกำพลช่วยทีมไม่ได้ครับ
ใจกันมากครับให้เราไปตามช่องไม่ล้ำหน้าแต่ยิงอาจจะไม่เต็มข้อเท่าไหร่ครับไปตรงตัวด้วยอีกทีหนึ่งบดินทร์เองก็หาไหลถวายผ่านมาเลยครับโอ้กะจะ
จีเข้าหาตัดเข้าในบดินทร์ไหลมาระยะนี้ฟาวุตอสเลือกทิมพลิกมาปฐมพลอัดตรงยิงโดดไม่เต็มครับ โอ้จังหวะพลิกบอลเนี่ยสวยแล้วนะครับ
เดี๋ยวดูว่าครึ่งหลัง จะแก้เกมยังไงทั้งสองทีม
เป็นทีมเยือนนะครับกลับมาออกบอลก่อนบ้าง ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเปิดเกมก่อนแล้วครับ
แฟนยังคึกอยู่กับการท่าเรือ
ปฐมพลครับพลิกได้ยัดเข้ามาเสาแรกยังติดทางแดเลช่วยเก็บรับอยู่จังหวะ2เปิดเข้าไปด้านบอลตรงนี้1-0เลยครับโอ้โหเนี่ยครับโอกาส อาจจะมีไม่เยอะนะครับแต่ว่าถ้ามีเวลาให้เล็งและอยู่ในระยะทำการในเสร็จแฮมิลตัน 1-0 ครับท่าเรือนำแล้ว
สะบัดโหม่งทิศทางนะสุดยอดมากๆเลยครับ บอลของท่าเรือเล่นสั้นมาแล้วครับ ยัดมาแล้วมาเข้าทางวอชิตบรรจงเปิดมาแล้วได้ ชิงเหลี่ยมหม่งถึงก่อนแล้วครับ บอลโค้งมามี2คนของ Ratchaburi พยายามประกบแต่ว่าเอาไม่อยู่จริงๆถอยมาหม่งด้วยนะครับโอแฮมิลตันผมหม่งไม่ง่ายเลยครับช็อตแบบนี้ เอาชนะการประกบของตาราย
ปฐมพลครับเจาะมาโยกหนีกิติศักดิ์มาได้ปฐมพลเปิดเข้ามาโอ้โหลูกนี้ไม่มีใครเลยครับปัดที่เสียประตูนี่แหละครับ แล้วก็โดนเลยมงเสยมาของทางแฮมิลตันเข้าทางธีรศักดิ์บางหมุนหนีทางพักชุนทองไหลออกมาวรชิตเล็งอัดโอ้โหบอลติดไซก้อยครับ ลูกนี้แทบจะจ่อแล้วครับกะจะอัดเต็มข้อให้เสียบเสาแรก อานนท์ครับลงมาบทบาทน้อยอยู่ครับหายเพียววินเปิดเข้ามาได้บอลโอ้โหตรงนี้ ถ้าเป็นซาฟาวีนะครับได้แท็กตัวเดียวๆเลยแต่สุดท้ายนี่ยังไม่หนีมือของสมพรยศครับ มันห่างตัวอีกทีหนึ่งค้ำไว้ยังได้อยู่สุดท้ายเบียดตัวแทรกมาได้แอตตอน ดึงหนีมาดื้อเลยแอตตอนหนี3เลยแล้วสุดท้ายเจอสกัดครับเสียฟาวล์แล้วโดนเหลืองด้วยครับกิติศักดิ์
เราเป็นเหลืองแดงแล้วครับ
โอ้ย
เกียรติศักดิ์เจมอุดมครับรับไป ผู้แต่จังหวะ ระยะก็อาจจะไกลแล้วครับ ก็ทำให้อาจจะต้องเปิดนะครับ อาจจะยิงไม่ได้ กำแพง2คนครับ
ปกรณ์เลงแล้วซัดลูกนี้ก็ตรงตัวของทาง แล้วก็เป่าน่าจะจบเลยนะครับ
โอ้โหเป็นคณะเรือแล้วครับเปิดบ้านเอาชนะ Ratchaburi ด้วยสกอร์ 1-0 ครับประตูชัยจากคนนี้ครับแฮมิลตันนาที 53 ครับทำให้ท่าเรือเก็บ